สวัสดีครับ Football For ครับ EP นี้ครับเราอยู่กันที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครปฐมครับวันนี้เรามาดูการฝึกซ้อมและสัมภาษณ์ทีมน้องใหม่ไฟแรงเลยครับน้องใหม่แต่หน้าเก่าครับนั่นก็คือนครปฐมยูไนเต็ดครับหรือเสือป่าราชาที่มีสปอนเซอร์อย่างเครื่องดื่มตราช้างครับสนับสนุนทีมมาอย่างยาวนานซึ่งวันนี้เราจะมีการพูดคุยกับนักฟุตบอลตัวหลักๆของทีมเลยก็ไม่รู้ว่ามีใครบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันดูครับ
ครับผมโชคชัยชูชัยนะครับกัปตันทีมนครปฐมยูไนเต็ดครับ
พี่อยู่กับทีมมาประมาณกี่ปีแล้วพี่
ประมาณ9ปีครับโอ้ตอนตกชั้นนี่ ตอนนั้นอึ้งไปสักพักนึงเลยครับแล้วก็นอนคิด ตั้งหลักตัวเองว่าตัวเองจะเอายังไงต่ออะไรจะเล่นต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าย้ายทีม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วนี่เป็นไงบ้างครับกลับมาอยู่กับทีมที่เราเคยสร้างชื่ออีกครั้งหนึ่ง
ก็ดีใจที่ได้กลับมา ได้กลับมาเล่นที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
มันเปลี่ยนแปลงไหมจากที่เราเคยอยู่กับปัจจุบันนี้
ใช่ก็มีครับแบบตั้งแต่วันแรกที่มาถึงปัจจุบันเนี้ยก็มีเปลี่ยนแบบหลายๆอย่างมากแล้วก็พัฒนา ทุกๆปีอะ
ชื่อตาคุครับ ตำแหน่งปีกซ้ายครับของญี่ปุ่นนะครับ
My name is Atit Berg. I play attacking.
อาทิตย์เบิร์ครับเมื่อก่อนไม่ได้เล่นตำแหน่งกองหน้าใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เราเล่นอะไรมาก่อน
I played before. I played midfielder, both defensive midfield, box to box, and attacking. But the last 2 years, I've been moved to play more attacking, and I've developed there. So now I like to play there.
แล้วอะไรคือ ทำให้พี่ตัดสินใจอยู่ช่วยทีมต่อจนถึงปัจจุบันเนี่ยพี่
ส่วนหนึ่งสำคัญเลยก็เป็นผู้บริหารครับที่ให้ความเชื่อมั่น ในตัวเราด้วยแล้วก็ให้ความเชื่อมั่นกับทีมเนี่ยว่าเขาจะทำต่อแน่นอนครับผม
รู้สึกไงบ้างที่แบบ พาทีมให้ประสบความสำเร็จให้แฟนบอลอะไรเงี้ย
ภูมิใจนะครับภูมิใจทั้งจังหวัดนครปฐมด้วยแล้วก็ตัวผมเองด้วยว่าผมอยู่ใน ทุกชุดที่ตกลงไปหรือขึ้นมาอะไรเงี้ยความโมเมนต์มันรู้สึกว่าภูมิใจมากครับที่ทำให้นครปฐมยูไนเต็ดนี้มาอยู่จุดนี้ได้ครับ
มาอยู่นครปฐมเป็นยังไงบ้าง
อือฮึ ก็มีความสุขครับ
มีความสุข
ใช่ครับ
พอมาอยู่ไทยลีกมันยากมันแตกต่างกับฟุตบอลที่เราเล่นมามาก
ก็ ยากครับเพราะทุกอย่างไม่เหมือนกับประเทศอื่นประเทศญี่ปุ่นด้วย แล้วก็ โดยเฉพาะเล่นไทยลีก4ไทยลีก3เล่นยาก ใช่
นครปฐมคือเล่นด้วยทีมเวิร์คครับรักสามัคคีด้วยกันนะครับคือเราอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องมากกว่าครับผมทำให้ มาถึงจุดนี้ได้ครับ
คือเรื่องหนึ่งคือ มันเป็นทีมเล็กใช่แต่ก็แบบน้องๆแล้วก็พี่ๆที่อยู่ช่วยกันเล่นมันไม่มีแบบคนนี้เป็นซุปตาร์เป็นอะไรเงี้ยแบบเป็นทีมที่แบบช่วยกันเล่นนะครับมีใจที่แบบอยากเล่นช่วยทีมแล้วก็ช่วยเพื่อนร่วมทีมด้วยครับ
คิดว่าตัวเองเราซูเปอร์สตาร์ของทีมไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่มีใครเลยทุกคนเท่ากันหมด
ไม่มี ครับ
เรารู้แบบว่าเราเล่นฟอร์มจนแบบเข้าตาอาจจะมีชื่อติดในทีมชาติที่จะ FIFA Day ในต่อไป
No, of course, since I come to Thailand, it's been a goal and a dream for me to play for Thailand, and I've done well in the league now. So I had the name for the 51st to go now to the national team, and it's of course an honor if I get picked to be with the team for the last 23.
เป้าหมายของผมก็ คือช่วยทีมให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ พยายามประคองไม่ให้ตกชั้นครับผม
อะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมอยู่จุดนี้ได้
นครปฐมคือเล่นด้วยทีมเวิร์คครับรักสามัคคีด้วยกันนะครับคือเราอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องมากกว่าครับผม
อะไรที่ทำให้เราปรับตัวเร็วมากเลย
ทุกวันผมพยายามพัฒนาตัวเองแล้ว ตรงนี้น่าจะเวลาถูกครับ
เป้าหมายของเราในฤดูกาลนี้คืออะไร
เป้าหมายเราไม่ตกชั้นครับ <laughs> ใช่จริงๆ
ไม่ตกชั้นเลย
ใช่เรา ช่วยกันเล่นไม่มี นักเตะใหญ่ๆแล้วก็ ทุกเกมเราช่วยกันเล่นแล้ว ตรงนี้เรามั่นใจด้วยใช่น่าจะโมเมนต์เราครับตรงนี้
คิดว่าทำได้ไหมเรามั่นใจในทีมเราแบบ
ทำได้ทุกอย่าง ก็มีความเชื่อแล้วก็ทำงานหนักว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ครับ
My name is Coach Akbar. I'm the head coach of Nakhon Pathom. I'm happy to be here for this interview.
อะไรที่ทำให้โค้ชตัดสินใจมาทำทีมนครปฐมครับ
After my game against Nakhon Pathom, when I was the coach of Udon last year, the bosses, the previous head coach, they were there, and together Majid was the club's agent. They approached me after the game, and after that we kept in contact, we talked, and then that's how I came to Nakhon Pathom.
ตั้งแต่เขาอยู่ที่อุดรนะครับแล้วช่วงที่นครปฐมไปเยือนอุดรแล้วก็ได้คุยกับพวก โค้ชแล้วก็ผู้ใหญ่ที่อยู่เนี่ยแล้วแบบมี การคุยนิดๆหน่อยเขาก็อยากมีแผนที่ ในช่วงนั้นนะที่อยากจะดึงเขามานี่
T2 สู่ไทยลีกมันยากไหมความแตกต่าง
There is a big difference in the tactical part of the game. T2 very intense. There's a lot of running. But T1 you have good quality players who are tactically organized. So T1 tactical level is a little bit higher.
ใช่เขาบอกว่าไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ความต่างกันเยอะมากทีสองวิ่งใส่วิ่งใส่ใช้พลังเยอะแต่ในที่หนึ่งอ่ะมันเป็นบอลแท็กติกแล้วก็ระบบแล้วก็ คุณภาพของนักเตะครับ
ก็ขอขอบคุณ แฟนคลับของนครปฐมนะครับที่ไม่ว่าเราจะตกลงไปเขาก็ยัง support เราแล้วก็ยินดีที่วันที่ขึ้นมาครับผม
ผมอยากบอกว่าทุกเกม เราจะเล่นเต็มที่ครับแล้วก็ ขอให้ กำลังใจเราทุกเกมครับ
Yeah, for me, it's first of all, I was saying thank you for the fans, because I've been here for now, this is my third season, and I've seen how the fan ball have helped us all the way from the start of COVID, when it wasn't allowed to have all the fans inside, to now the next 2 years where people have been allowed in and everyone help us both inside and outside the field. So I want to say a big thank you.
เป้าหมายของโค้ชในฤดูกาลนี้คืออะไร
For us, very simple. For Nakhon Pathom, we don't look too far ahead. We always focus on the next game. We just want to do well and try to win every game we play. So we focus on one game at a time. End of the season, let's see where we are.
ของสำหรับโค้ชเขาบอกว่าเราก็จะดูเป็นนัดต่อนัดทำดีในทุกๆนัดเราก็จะเก็บแต้มมากที่สุดจบฤดูกาลจะอยู่ที่ไหนก็ว่ากันใหม่
วันนี้ก็ซ้อมบอลเสร็จครับก็เลยพามากิน ข้าวต้มครับร้านประจำที่ขาดไม่ได้เลยครับ
ก่อนหน้านี้ก็เล่นลีกรองมาพอมาปีนี้ได้เล่นไทยลีกอีกครั้งเป็นไงบ้าง
ครับ มันก็ตื่นเต้นอีกครั้งอ่ะมันท้าทายอีกครั้งครับก็2 ปีแล้วอ่ะที่ไม่ได้เล่นไทยลีกกลับมาเล่นเนี่ยเพิ่งกลับมาเล่นไทยลีก2 ปีก็แล้วมาอยู่ทีมนครปฐมเนี่ยซึ่งเป็นทีมมันก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ด้วยตัวผู้เล่นด้วยงบประมาณอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาอยู่มันก็เหมือนแบบมาเริ่มต้นใหม่เป็นอยู่กับครอบครัวใหม่อย่างเงี้ยครับมีน้องๆที่เดินสายด้วยกันอยู่ด้วยแล้วก็พี่เลลี่ก็เคยเจอในไทยลีกยังทันกัน แต่ก็ดีใจครับได้กลับมาครับอย่างน้อยแม่งเรากลับมามันก็ดีใจแล้วอะงั้นผมขอตัว ไปกินข้าวก่อนนะครับกับข้าวมาแล้วครับครับผมครับสวัสดีครับ